วันนี้ที่อาคารสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร มีการจัดงานแนะนำหลักสูตร ซี จี ไอ Open House สองพันยี่สิบห้า ของสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์เพื่อรับสมัครนักศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นหลักสูตรนานาชาติ เปิดสอน สาม สาขาวิชา คือวิทยาศาสตร์ชีวภาพประยุกต์ อนามัยสิ่งแวดล้อม วิทยาศาสตร์เคมี และพิษยวิทยาสิ่งแวดล้อม ในงานมีกิจกรรมต่างๆ อาทิ การแนะนำหลักสูตรโดยคณาจารย์และศิษย์เก่าจากสถาบัน การเยี่ยมชมห้องปฏิบัติการที่เพียบพร้อมด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย และนิทรรศการแสดงผลงานวิจัยของคณาจารย์และนักศึกษา ทั้งนี้สถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ มุ่งมั่นที่จะเป็นแหล่งผลิตบุคลากรทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในสาขาวิชาที่มีความต้องการสูง ตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงานและการพัฒนาประเทศ ตามพระประสงค์ของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ในการนำความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชน นักศึกษาที่สนใจสามารถสมัครขอรับทุนการศึกษาได้ภายในงาน หรือยื่นใบสมัครพร้อมเอกสารประกอบการสมัครได้ด้วยตัวเอง จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สองห้าห้าสี่ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ ต่อ สองหนึ่งสี่สี่ สองหนึ่งสองแปด และ สองเจ็ดหนึ่งสอง หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี จี ไอ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช